สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับ Footballs Today เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็ เข้ามาอยู่ในเกม Soccer Manager 2023 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาอยู่กับทีม Rainbow Warrior นะครับใน ลีกา3นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตตารางคะแนนกันก่อนดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นในนัดต่อไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเราอยู่ที่9ด้วยกันนะครับผมชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับเล่นมา6แมตช์นะ ก็ฟอร์มก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับและก็ไม่ได้ถึงขั้นแย่เนาะ โอเคแล้วผมก็ได้มีการจัดแผนจัดอะไรเพิ่มไปเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันอีกทีเนาะว่าตอนนี้แผนเรา มีใครบ้างนะครับแล้วก็ เล่นรูปแบบไหนนะครับ ผมก็จะพยายามเปลี่ยนให้น้อยที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ คนนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย ผมว่าน่าจะขายละกันนะครับคิดว่าไม่น่าได้ใช้เนาะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วยนะครับผม อันนี้ก็ได้ฮะโอเค เราจะปล่อยนักเตะออกไปที่ทางด้านของลอสแอนเจลิสนะครับผม ก็อายุ 28 นะไม่น่าใช่ตัวหลักนะครับผมเพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวหลักเราใช้ชื่ออะไรนะแต่ถ้าจะไม่ผิดไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะ โอเค ตอนนี้อันดับ 9 แล้วนะครับ ก็ตามที่บอกครับถ้าเราอยู่ครึ่งตารางบนได้ในฤดูกาลนี้ก็ถือว่าโอเคละ แต่ถ้าเราได้เลื่อนชั้นด้วยก็ยอดเยี่ยมครับผม ใน part นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะแข่งแค่2แมตช์นะครับโดยมี play match สักแมตช์หนึ่งนะครับถ้าผมไม่ลืมนะ โอเคมี player team of the month ครับผมไม่มีทีมเราสักคนเดียวนะครับ งั้นตรงนี้ก็ไม่น่ามีฮะโอเค ไปครับ เอาตรงๆผมไม่รู้จักทีมอะไรเลยนะครับในนี้เนาะ ก็ผมไปซื้อนักเตะมาเพิ่มด้วยนะครับซื้อทางด้านสมิธครับ ไทเลอร์สมิธคนนี้นะครับผมซื้อเข้ามานะเป็นกองหน้าเอสำรองนะครับ <coughs> แล้วก็กองหลังอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้เลยครับผม แจนแบมเมิร์ดนะ ซื้อมายืนคู่กับทางด้านของเดนตันนะครับโดยผู้รักษาประตูยังใช้คนเดิมครับคาริอุสนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมยังคงอยากให้นักเตะ โอ้เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงฮะ คือเราก็จะผมคิดว่านะ เราจะเล่นแบบ ถ้าเราจะ cross โอ้เชี่ยตัวคนนี้โคตรสูงฮะ204ฮะท่านผู้ชม204 เมตรเลยนะโอ้โห แล้วมี การเคลื่อนที่ดีด้วยนะครับผมจบสกอร์ดีนะครับ จบสกอร์ก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าเฮ้ยนะผมคิดว่าเราลองแผนที่โยนยาวดีกว่านะครับผม โอเค อ่ะอันนี้จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็นชุดที่2นะผมก็จะ play match ละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูในสนามกันเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแมตช์แรกของฤดูกาลนะครับผมที่เรียกว่า เนี่ยลอง เป็น play match เนาะนัดแรกที่ตั้งแต่เราเปิด ฤดูกาลมาเลยนะครับเพราะว่าใน part ที่แล้วเนี่ยผมลืมนะครับ <laughs> ผมลืมนะ ก็เลยยังไม่ได้เล่นนะ ในวันนี้เหมือนเราจะมาเยือนนะครับอันนี้ไม่น่าใช่สนามเรานะ ใช่ครับผมเรามาเยือนนะ โอ้โหเอาตรงๆผมอ่านชื่อทีมไม่ออกนะครับผม ภาษาเยอรมันนะ วันนี้นี่ครับผมทีมเรามาในชุด เสื้อสีชมพูกางเกงสีแดงแล้วครับ โอเคฮะ เดี๋ยว จะไปแล้วฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้เสียงดังขออภัยด้วยนะครับผม11ตัวจริงเราก็ตามที่ผมจัดมาเลยนะครับผมวันนี้ก็มีคาริอุสผมมีกองหน้าอย่างอีเวนต์เป็นตัวความหวังนะครับผมโดยมีเอริกคานเนาะกับโดลันอยู่ด้านข้างนะครับ นี่ฮะทีมเราชุดสีชมพูนะครับ เราได้โยนฮะ ที่ใครวะนั่นน่ะอ้าวแล้วเป็นประตูเลยครับผมโบรนาเบนครับผม ใช่ป่าววะอ่านไม่ออกจริงๆท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะครับผม 1-0 ฮะขึ้นนำไปแล้วฮะดูฮะลูกนี้เป็นการโยนยาวนะแล้วพักบอลลง แล้วพลิกแล้ว หลอกมาผ่านมาคนหนึ่งนะแล้วยิงเลยฮะ เดี๋ยวถือว่าทำได้ดีครับผม ขึ้นนำไปแล้วครับผม Rainbow Warrior ของเรา ผมก็จะไม่ได้พากอะไรเยอะนะครับเพราะว่าไม่รู้จะพากอะไรนะครับ แต่เราครองบอลน้อยกว่าเขานะครับ เยอะเลยแต่ว่าโอกาสการยิงเนี่ยก็ถือว่าพอๆกันฮะ ผู้ช่วยเราบอกว่าให้บุกตรงกลางเหรอแต่ว่าตอนนี้แผนเราก็คือใช้การบุกแบบ ด้านข้างอยู่นะครับ เขาได้บอลบุกเยอะกว่าดังนั้นผมคิดว่าเราน่าสนใจที่จะลองใช้แผน Counter Attack นะ มันน่าจะดีกว่าเดิมนะครับผมว่านะ เพราะว่าทีมเขาได้ไปบุกอะเหมือนได้ขึงเราอะนะครับ ได้ครองบอลขึงเราผมก็เลยคิดว่า แมตช์นี้เนี่ยใช้ Counter Attack ดูแล้วน่าสนใจกว่าครับผม เนี่ยคือเขาขึงเราแทบทั้งครึ่งแรกเลยนะ ตึงมากนะครับเกมนี้ถ้าเราไม่ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะ ยังดีฮะเราได้ประตูมาแล้ว1ลูกเนาะก็เลยแบบ ไม่ได้อะไรมากนะครับผม นี่ครับก็กำลังจะจบครึ่งแรกแล้วครับผมเป็นเตะมุมของเรา ได้มงฮะแต่ว่าเคลียร์ออกมาแล้วก็จบเลยครับ โอเคนี่ฮะเสื้อทีมเราก็ ตาโลโก้กับสีเสื้อมันก็จะขัดกันนะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเราเปลี่ยนฮะน่าจะเปลี่ยนได้นะ จะส่งคนนี้นะรัสเซียนะลงมาแทนทางด้านของ ดอยละกันนะครับผมแล้วก็ดันอันนี้ขึ้นมานิดนึงมันต้องเล่นข้างหน้าเลยผมไม่อยากดันสูงนะแล้วก็ <coughs> ส่งทางด้านบาร์เกอร์แล้วกันนะครับลงมาแทนทางด้านเจฟสันนะ แล้วก็สมิธนะครับผม ลงมา คือเรายิง4ตรงกรอบ4เลยนะแต่ว่ามันยังไม่เนี่ยฮะ นี่ตัดภาพมาเป็นอีแวนส์ฮะได้เลี้ยงขึ้นมาเองคืนหลังกลับไปที่โจช โอ้โหโอ้โหหลอกอย่างเยอะครับผมแล้วซัดไกลลูกนี้นิดเดียวครับผม คนดูน้อยมากอะ ลิก้า3คนดูน้อยมากอะ เขามีการขยับตัวผู้เล่นแล้วครับ แล้วโอ้โหได้เลี้ยงขึ้นมาด้วยครับผม กินพื้นที่มาเยอะเลยฮะจ่ายออกมาที่ริมเส้น ตัดเข้าตรงกลางดักได้ฮะแต่ว่ายังได้บอลฮะ แล้วหลอกแล้วได้ง้างยิงโอ้โหฮะเป็นประตูเลยครับ1-1ครับผม ตีเสมอมาในนาทีที่52ฮะได้ประตูเร็วเลยครับผม เราเปลี่ยนไปแล้ว3คนด้วย ลองขยับตรงนี้ดูดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวนะ เล่นเป็นวิงเกอร์เหมือนเดิม เปลี่ยนตัวเช่นกันฮะเปลี่ยนตรงกลางครับผมเรา เริ่มขยับตัวผู้เล่นกันมากขึ้นแล้วฮะ ได้บอลที่กลางสนามฮะที่บาร์เกอร์ ให้มาทางด้านบรดเบนฮะซัดอีกชนคานนะลูกนี้ โอ้เติมขึ้นมาดีแล้วครับผม เปิดขึ้นมาก็ยังเป็นบอลของทีมเรา ตอนนี้ผมคิดว่า Counter Attack ไม่น่าไหวแล้วครับ คิดว่า เราเล่นเป็น High Press น่าจะพอไหวไหม ช่วงท้าย High Press น่าจะได้อยู่นะฮะผมว่านะ สัก10นาทีสุดท้ายเนี่ยผมจะให้บุกเต็มที่นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเราได้ประตูชัยมาตอนนี้เลยก็จะดีนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อย3แต้มฮะ โอเคเราจะ บุกกันทั้งทีมเลยละกัน <coughs> โอ้ผมว่า part นี้น่าจะได้แมตช์เดียวหรือ2แมตช์ไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้มันก็10นาทีกว่าๆแล้วนะฮะ อีกแมตช์หนึ่งน่าจะทันอยู่โอ้โหฮะโดนเลยครับผม พอไปบุกแล้วเราปล่อยหลังฮะ ผมคิดว่าเราต้องแก้ฮะตำแหน่งกองหลังเนี่ย โดนยิงเข้าเสาแรกแล้วคาริวุฒไม่ถึงฮะลูกนี้ ผมว่าเกมรับเนี่ยเราไม่ไหวฮะ เพราะว่ากองกลางเรามีแค่คนเดียวไงมันก็เลยทำให้ไม่มีตัวตัดเกมนะ นาทีที่90ฮะเรายังได้บุกแล้วโอ้โหเจอเสียบแต่ว่ายังได้บอล ได้ซัดชนคานอีกแล้ว โอ้โหฮะ ชนคาน2ลูก โอ้โหฮะน่าเสียดายฮะ นี่ก็น่าจะจบแล้วครับผมเปิดลูกนี้ไป แต่ยังผู้ตัดสินยังไม่เป่าเป่าแล้วครับผม 2-1 ฮะนัดนี้แพ้เลยครับ นี้บุกมาแพ้เลยนะที่สนามเขาเลยนะฮะกองเชียร์ก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่สนามเขาใหญ่มาก เดี๋ยว part จบของตอนที่ ปิดซีรีส์เนี่ยนะสนามเราก็จะใหญ่ประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าผมก็จะพยายามทำให้สนามเราใหญ่ที่สุดนะ โอ้โหฮะ แพ้อีกฮะ ต้องเข้าใจนะเป็นทีมที่เพิ่งสร้างนะแต่กองหลังเราเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆเลย ผมอาจจะปรับการซ้อมนะมาซ้อมเน้นเกมรับมากกว่าเกมรุกนะครับ เกมรุกเรายิงเยอะไหมก็ยิงไม่เยอะผมแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกมรับเราดีกว่านี้ผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้เยอะนะ ตอนนี้ผมถ้าถามผมคิดว่าปัญหาเราเนี่ยมันอยู่ที่กองหลังนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่กองหลังเดียวนะแต่ว่ามันอยู่ที่เกมรับนะทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องฝึกเกมรุกก็ได้พอก่อนเกมรุก โอเค ครับแมตช์สุดท้ายสำหรับ part นี้นะ โอเคฮะท่านผู้ชม ก็แมตช์ต่อไปเนี่ยจะเจอกับโอ้ผมก็อ่านทีมนี้ไม่ออกเช่นเดียวกันนะครับผม บาเดนนะบาเดนนะชื่อทีมยาวมากฮะลีก้า3ผมแทบไม่ได้ดูเลยนะ ลาลิก้าก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยซ้ำส่วนมากดูบอลอังกฤษนะ แต่อังกฤษอะคือถ้าเราไปเริ่มตั้งแต่แบบ ดิวิชั่นสุดท้ายของเกมอะมันนานเกินไปนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะปรับแผนมาเล่นแบบนี้นะ ผมคิดว่ามันดูแล้วน่าสนใจกว่านะครับ เพราะว่า เราเล่นแบบนู้นแล้วกองกลางมันน้อยนะ โอเคเราก็จะเล่น แผนประมาณนี้นะครับผม บัคเกอร์ยืนไม่ได้เหรอไอ้นี่ยืนแล้วกันอ่ะโอเคผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะแผนนี้ เดี๋ยว11ตัวจริงทีมเขาก็ ผมคิดว่าเราน่าจะชนะได้ นะครับ เราต้องชนะแล้วแมตช์นี้ถ้าเรายังจะแพ้อีกนะโอ้โห ดีนะมันไม่มีตกชั้นไม่งั้นนี่ ได้ลุ้นตกชั้นนะผมบอกเลย โอ้โดนนำอีกครับผมตั้งแต่นาทีที่6นะ คือฤดูกาลแรกเนี่ยเราต้อง ผมว่าจบเกิน <coughs> ครึ่งตารางเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับผมนะเพราะว่า ฟอร์มมันไม่ค่อยดีอะแล้วก็นักเตะแบบเพิ่งได้ร่วมเล่นกันอะไรเงี้ย คือโอกาสยิงเราเยอะกว่าแต่ว่า เหมือนเราแบบ ยิงไม่ดีเองอะนะผมว่างั้นนะ โอเคผมเปลี่ยน3คนนี้แค่นี้พอนะครับ โอเคเดี๋ยวรอเริ่มครึ่งหลังนะโอเคฮะมาแล้วครับ เป็นทีมเรานะครับผมเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเสื้อลายๆนะ ฤดูกาลนี้ได้มาแล้วซัดต้องเข้าแล้วครับจ่อไม่เหลือเลยครับผมจากคอนเนอร์อีแวนส์ครับผม ได้ประตูขึ้นนำตั้ง เรียกว่าท้ายเกมครับผมนาทีที่86นะ อย่างนี้ก็น่าจะเป็นชัยชนะของเราแหละครับผม 2-1 ฮะแมตช์นี้เก็บ3แต้มได้แบบไม่น่าเชื่อในบ้านของเรานะคือเหมือนเราเกมเยือนเราแบบเล่นแย่นะผมว่า เกมเยือนเราดูเล่นแย่ยังไงก็ไม่รู้ โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ